รถใช้งานมานาน ขาดการดูแล หรือไม่ค่อยได้ใช้เลย จอดไว้นาน สีเริ่มหมองคล้ำ โปรแกรมนี้ตอบโจทย์เลยครับ Beauty Gloss โปรแกรมกับงานขัดฟื้นฟูเต็มระบบ แล้วเคลือบสีรถด้วย Press Wax สูตรพรีเมียม Crystal Wax ที่ทำให้สีรถฉ่ำเงาสูงสุด หก เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆด้วยนะครับ เริ่มต้น สองพันสองร้อย บาทสำหรับรถเก๋งทุกไซส์ หรือจะอัปเกรดแบบคันนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นโปรแกรมเคลือบเซรามิกแบบ One Shot ที่เปลี่ยนจาก Press Wax Premium ไปเป็นน้ำยาเคลือบเซรามิกเข้มข้น เก้า เอช ที่มาพร้อมนวัตกรรมระบบไล่น้ำ hydrophobic และต่อต้านมลภาวะดีเยี่ยม ราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับสำหรับรถเก๋งทุกรุ่น ความเงางามในราคาที่คุณจับต้องได้